สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้ตัวเราเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัย ในสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนในเรื่องพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในเรื่องพัฒนาการทางด้านสังคม ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้รับชมวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด -19 กันก่อนนะครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมของประชาคมโลก ไวรัสโควิด -19 เป็นไวรัสที่แพร่ระบาดผ่านทางละอองฝอยขนาดเล็กได้ เช่น จากการไอ จาม หรือพ่นน้ำลาย ดังนั้น หน่วยงานทางสาธารณสุขจึงตั้งมาตรการ Physical Distancing เพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรค ทุกคนคงจะงงกันใช่ไหมคะ เคยได้ยินแต่ Social Distancing แล้ว Physical Distancing เนี่ยคืออะไรกันนะ องค์การอนามัยโลกได้ใช้คำว่า Physical Distancing แทน Social Distancing เพราะ Social Distancing นั้นอาจตีความได้ว่าเป็นการแยกตัวออกมาอยู่ห่างจากสังคม แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเลิกติดต่อสื่อสารกัน เพียงแค่การเว้นระยะห่างทางกาย หรือก็คือ Physical Distancing ก็เพียงพอแล้ว ตัวห่างแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Physical Distancing ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เรามาดูหลักสำคัญที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันและสามารถจำได้ง่ายๆ เพียง 3 ข้อคือ 2 เมตร Face Mask ล้างมือค่ะ จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ การโดยสารลิฟต์ หลีกเลี่ยงการสัมผัสปุ่มกด หากมีความจำเป็น ควรล้างมือทุกครั้งหากสัมผัส เมื่อเข้าไปอยู่ในลิฟต์ ควรยืนแบบมีระยะห่าง หรือยืนตามสัญลักษณ์ที่กำหนดไว้ ไม่พูดคุยกัน และไม่หันหน้าเข้าหากันค่ะ หากมีผู้ใช้ลิฟต์จำนวนมาก ควรรอลิฟต์ตัวถัดไป หรืออาจเปลี่ยนไปใช้บันไดแทนค่ะ การโดยสารรถสาธารณะ หากมีอาการป่วย ไข้ ไอ หรือเป็นหวัด ควรงดใช้บริการ นั่งตามสัญลักษณ์ที่กำหนดไว้ ไม่พูดคุยกัน และไม่หันหน้าเข้าหากันค่ะ การใช้บริการร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อ จองคิวล่วงหน้าโดยระบบออนไลน์ และควรเว้นช่วงที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ระหว่างรอคิวและชำระเงิน ให้เว้นระยะห่างและควรชำระผ่านระบบออนไลน์ค่ะ นั่งเว้นระยะห่างทั้งระหว่างโต๊ะและระหว่างบุคคล แนะนำให้รับประทานอาหารจานเดียว หากทานร่วมกันให้ใช้ช้อนกลางของตนเองค่ะ ลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน เพื่อให้สามารถบันทึกข้อมูลและวันเวลาการใช้บริการค่ะ การใช้บริการห้องสมุดและการใช้บริการห้องเรียน เว้นระยะห่างในการนั่ง ไม่นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ หลีกเลี่ยงการเอามือสัมผัสบริเวณใบหน้า ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ก่อนและหลังจับสิ่งของสาธารณะที่ต้องใช้ร่วมกัน เช่น คอมพิวเตอร์ หนังสือ หรือโต๊ะเรียนค่ะ การจัดกิจกรรมรวมพลในที่โล่ง หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดการรวมกลุ่ม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ การออกกำลังกายในที่สาธารณะ จองคิวล่วงหน้า และบันทึกข้อมูลวันและเวลาการใช้บริการในสถานที่ออกกำลังกาย พร้อมทั้งเว้นระยะห่างระหว่างทำกิจกรรมค่ะ สุดท้ายนี้ พวกเราอยากจะขอฝากหลักการง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ ที่มีชื่อว่า 3 ล้อ ป้องกันโควิด -19 เอาให้ทุกคนได้จดจำและนำไปปฏิบัติกันค่ะ โดยล้อแรกคือ ลดความเสี่ยงโดยการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์และลดการแพร่เชื้อโดยการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ ล้อที่ 2 คือ เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น และเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้าค่ะ ล้อสุดท้าย ดูแลสุขภาพตนเองโดยการกินร้อน ใช้ช้อนกลาง ล้างมือ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลรับผิดชอบต่อสังคม โดยการแยกและกักตัวเองเป็นเวลาอย่างน้อย 14 วัน หากกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงค่ะ เพียงหลักการ3ล้อง่ายๆแค่นี้ก็สามารถทำให้พวกเราทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ได้แล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ ได้ชมวิดีโอความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด -19 กันไปพอสมควรแล้ว คงจะรู้ ได้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโรคนี้กันมากขึ้นแล้วนะครับ จากวิดีโอนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าวิธีการที่เราจะป้องกันตนเองให้ห่างจากโรคนี้ได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ Social Distancing คือการเว้นระยะห่าง ทางกายภาพกับบุคคลอื่นๆในสังคม แปลง่ายๆก็คือ การอยู่ห่างจากคนอื่นๆในสังคมเพียงพอที่จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อของโรคน้อยลงหรือช้าลง ทำให้ผู้ปฏิบัติตามวิธีนี้ปลอดภัยมากขึ้น ทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ดีกว่าครับ คำถามชวนคิด ถ้านักเรียนต้องการให้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนควรปฏิบัติอย่างไร การพัฒนาการทางสังคมของเด็กช่วงอายุ 9-12 ปี เด็กวัยรุ่นจะเป็นวัยที่ไม่ชอบรวมกลุ่มกับสมาชิกในครอบครัวมากนัก มักชอบอยู่ตามลำพัง ในกลุ่มของตนเองมากกว่า มีการเปลี่ยนแปลงในการเข้าสังคมค่อนข้างมาก โดยทั่วไปแล้วจะพบว่ากลุ่มของเด็กชายจะมีขนาดใหญ่กว่ากลุ่มของเด็กหญิง การที่รวมกลุ่มจะเป็นไปตามความชอบ และกิจกรรมต่างๆ ที่กระทำร่วมกัน เด็กวัยรุ่นที่เข้ากลุ่ม จะมีความจงรักภักดีต่อกลุ่ม ยอมรับเอาค่านิยมของกลุ่ม ความเชื่อ และความสนใจของกลุ่มมาเป็นของตนเองอย่างเต็มใจ การรวมกลุ่มจะทำให้เด็กมีความรู้สึกอุ่นใจ กล้าแสดงออกความคิด เห็นที่ขัดขืนต่อผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ เพื่อต่อต้านในกรณีที่เขาเห็นว่าไม่ยุติธรรม ทำให้การรวมกลุ่มของวัยรุ่นนั้นมีลักษณะของการสร้างความผูกพันระหว่างสมาชิกในกลุ่มที่มากกว่าวัยอื่นๆ พัฒนาการทางด้านสังคม ชอบคบเพื่อนเพศเดียวกัน และชอบทำกิจกรรมที่เหมือนกัน จุดศูนย์กลางของสังคมของเด็กวัยนี้คือโรงเรียน ซึ่งเป็นการเริ่มเรียนรู้การเข้าสู่สังคมนอกบ้านมากขึ้น มีความเข้าใจกฎระเบียบของทางโรงเรียน เด็กชายมักชอบเล่นต่อสู้ โหนราว ปีนป่ายเครื่องเล่น ส่วนเด็กหญิงมักเล่น แสดงบทบาทสมมุติเป็นแม่เลี้ยงดูลูกๆ หรือเล่นขายของกับเพื่อนๆ บทสรุป พัฒนาการทางสังคมของเด็กช่วงอายุ 9-12 ปี รู้จักเรียนรู้การเข้าสู่สังคมนอกบ้านมากขึ้น มีความเข้าใจและเคารพกฎระเบียบของทางโรงเรียน อยากที่จะเป็นสมาชิกในกลุ่มเพื่อน และให้กลุ่มยอมรับตนเอง ต้องการคำชมเชยจากคนอื่น และชอบคุยโอ้อวด และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ